สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ วันนี้เราจะมีทริป ไปตึกลูกเต๋านะครับ ก็จะอยู่เขตติดต่อ ปทุมธานีกรุงเทพนะครับ ก็ตอนนี้เราเดินทางออกจากนครสวรรค์นะครับ โดยที่เราจะไปแวะทานข้าวเที่ยงก่อน ที่แถวสิงห์บุรีนะครับ ก็ มีคุณลูกกำลังซนเลย นี่นะคุณแม่ด้วยนะครับ ก็เราจะเดินทางไปนะครับ ก็จะเป็น one day trip นะครับ ไปและกลับนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทริปนี้เป็นยังไงนะครับ โอเคเจอกันครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงจุด ทานอาหารจุดแรกนะครับ เป็นร้าน ตอนเที่ยงเป็นร้านประจำของเรานะครับ ก็จะกินที่นี่ประจำนะครับ ก็เป็นร้านที่ชื่อว่าน้องเปิ้ลนะครับ ก็ตอนนี้จากบ้านมาก็ใช้ ระยะทางมาห้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ ใช้แบตไปยี่สิบ สิบ สิบเก้ากิโล นะครับ ที่ร้านน้องเปิ้ลมี ที่ชาร์จด้วยนะ จริงๆมีที่ชาร์จนะครับ สถานีชาร์จอยู่ตรงนู้น นะเล็กๆนะครับ แต่ว่าเป็น เอ ซี นะครับ แล้วเราก็จริงๆเรามีแบตเยอะอยู่นะครับ เราก็จะยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ก็จะทานอาหารเที่ยงกันแล้วเราจะเดินทางไปที่ตึกลูกเต๋าเลยนะครับ โอเคไปครับ ถึงแล้วนะครับ องค์การพิพัฒน์พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือตึกลูกเต๋าอยู่ตรงนู้นนะครับ ถึงแล้วอ้าวดูซิเด็กกำลังกำลังใส่รองเท้า พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราขับรถมาถึง ตึกลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมีหลายพิพิธภัณฑ์นะครับ ให้เยี่ยมชมดูนะครับ สามารถดูได้ทั้งวันเลยนะครับ ก็จะเปิดถึงห้าโมงเย็นนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครอยากจะพาลูกๆมาดูเรื่องของงานวิทยาศาสตร์นะครับ ก็แนะนำมานะครับ จากบ้าน ถึงที่นี่ก็ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ ถึงแล้วนะครับ ก็จะเหลือแบตอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะ ดูที่นี่แล้วก็จะไปกินข้าวกันที่อยุธยาแล้วเราก็จะชาร์จรถก่อนกลับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูในพิพิธภัณฑ์นะครับ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ ตึกลูกเต๋าแล้วนะครับ ที่นี่มันจะมีโซนหลายโซนมากเลยนะครับ แล้วก็มีหลายอาคารด้วยนะครับ แล้วก็จะพา ไปเที่ยวที่แต่ละอาคารนะครับ
เรามาถึงที่ไหนนะ
ถึงที่ไหนแล้วนะ
บอกมาบอกป๊านี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ไหนนะครับ
ที่ไหนนะคะ ที่ไหนตึกวิทยาศาสตร์
ตึกวิทยาศาสตร์
ตึกวิทยาศาสตร์
โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับ วิทยาศาสตร์ตัวน้อยกำลังดูงานนะครับ เป็นลูกโลก นะลูกโลกยักษ์นะครับ นี่ไปลูกไปเดินดูกันต่อ หุยอะไรอ่ะ นี่มีภาพ โอ้
รอไม่ใหม่ก่อนรอไม่ใหม่ก่อน
ไปนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยกำลังตื่นเต้นเลย ลูกพลาสมานะครับ
ลาดสิลูก
ก็เวลาสัมผัสก็จะ มีไฟฟ้าที่มืออ่ะลองน้องแตะหน่อยลูก
เอาแต่ลูกลูก
นี่โอ้ไฟฟ้าวิ่งแล้ว
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงนี่นี่ยายทำเปรี้ยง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 นี่นี่นี่
ว้าว
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการพลังงานสะอาดนะครับ อย่างเช่น พลังงานลมนะครับ นี่ การหมุนของเทอร์ไบน์ แล้วก็จะมีพลังงานน้ำ นะครับ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์ว่าทำงานยังไงทำงานทำนี้ได้แสงมาก็จะทำงานนะครับ โอเคโอ้เยอะแยะเลย นะใครอยากได้ความรู้เรื่องของพลังงาน นะพลังงานสะอาดก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ นี่มีไฮโดรเจนนะ fuel cell นะครับแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกเศษซากทางเกษตรกรรมพวกพลังงานชีวมวลนะครับ อ่าแล้วก็จะมี การทำความร้อนโอ้ยเยอะแยะเลยนะครับก็ น่าสนใจทั้งนั้นเลยครับ ท่านวางใหม่แล้วโอ้ยนี่จะเป็นการ ดูเรื่องของการทรง ลอยได้ยังไงอ่ะ ลอยได้ยังไงอ่ะ งงเลยดูหุ่นยนต์นะครับ
Happy again.
นี่มีหุ่นยนต์ด้วยนี่
I'm laughing in clouds
หุ่นยนต์ร้องเพลง
so dark up above. The sun's in my heart
<laughs> นี่เท่ไหม
and I'm ready for love.
ตอนนี้เราจะเดินทางจากตึกลูกเต๋านะครับเมื่อกี้เราเยี่ยมชมที่ตึกลูกเต๋าแล้วนะครับ จะไปอาคารพระรามเก้าต่อไปดูไดโนเสาร์เนาะ นี่ปกติเราขับรถไฟฟ้าวันนี้เรานั่งรถไฟฟ้าแทน นี่สนุกไหมครับคุณนิวตันครับ นิวตัน สนุกไหม
ตึกอยู่ใกล้ๆกัน
สนุกเนาะ
ไหน
นี่ ถึง อาคารพระรามเก้าแล้วใกล้ๆเองนะครับ
ให้ไปดู
อ่าเดี๋ยวเราไปดู ไดโนเสาร์กัน ตอนนี้เราเข้ามาในโซนของอาคารพระรามเก้าแล้วนะครับก็จะมีจัดแสดงไดโนเสาร์เคลื่อนที่ได้ แล้วก็พวก โซนเขตต่างๆทุนด้าเคเซตเอ่อหิมะมี มีขั้วโลกด้วยโอ้
แล้วจะถ่ายกระบองเพชร
นี่นะครับ ก็มีโซนเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นโซนที่เพิ่งเปิดใหม่ นะครับ นี่มีกระบองเพชร ความสนุกของเด็กครับ นี่มีโซนลอกรถทุ่นแรงนะครับ เอามันไหมลูกสนุกไหม สนุกไหมครับ อืม อนุไปหมุนอนุนไปหมุนอนุนไปหมุนอนุน ไปหมุนอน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 ุน
อัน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 นั้นเหมือนขับรถมั้ย
หมุนอีกทางนู้นอีกทางอีกทางไปทางนี้ไปทางนี้ หมุนไป หมุนไป อ้าวต่อไปเราก็มาเดินในโซนของพิพิธภัณฑ์ ชีววิทยานะครับก็จะเป็นพวก นะครับ โมเลกุลนะครับฟอสซิลนะครับแล้วก็ไดโนเสาร์ นะ เยอะแยะเลย ก็จะเป็นโซนต่อเนื่องกันนะครับ เป็นอีกอาคารหนึ่ง สามารถเข้าดูได้ อืมเยอะแยะเลย มีถ้ำโอ้ถ้ำหอย อืมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้ใหญ่โตเลยนะครับ มีหลายโซนมาก สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พี อี เอ โวต้า บางปะอินนะครับ เราไปเที่ยวตึกลูกเต๋ากัน แล้วจริงๆเราจะวนไปหาร้านบุฟเฟ่ทะเลเผาอาป่าแล้วแต่ว่าร้านมันเต็มนะครับ เรามาถึงที่นี่แบตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะชาร์จที่ พี อี เอ โวต้าบางปะอิน จริงๆแล้วมันมีปตท อี วี ฟรีนะครับ ที่บางปะอินใกล้ๆกันเนี่ย แต่ว่าคิวเนื่องจากมันเป็นของฟรีเนี่ยคิวมันเต็มยาวมากเลยนะ เราไม่มีโอกาสได้ใช้หรอก <laughs> ก็คนเดินทางก็อดอ่ะนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราเสียตังค์ก็ได้ครับ เสียตังค์เนี่ย ไม่มีใครต่อคิวตรงนั้นนะ จริงๆนะ ปตท อี วี ควรจะเก็บตังค์ได้แล้วนะครับ คนที่แบบเดินทางจะได้ มาใช้จริงๆนะ คนที่ใช้ไม่ได้เดินทางอะ เพราะว่าแบบมันฟรีอะ มัน มันคนแถวนั้นมาใช้เป็นหลัก ครับ เราก็จะชาร์จถึงสัก ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้ว จริงๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถึงแล้วนะ แต่ก็โอเค เติมๆไว้สัก เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่เซ็นทรัล นะครับ เอ่อ อยุธยาด้วยนะครับ เราจริงๆเรานัด เอ่อ เราจองร้านบุฟเฟ่ไว้นะครับ เป็นร้าน เอ่อ ร้านหนึ่งในห้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวเราได้คิวทุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะมีเวลาชาร์จอยู่เหมือนกัน สบายๆนะครับ โอเค ไปกันครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่ร้าน วาชินะครับ เซ็นทรัลอยุธยานะครับ โอ้โห เดือดจัด ปุดๆเลย เดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะขับกลับบ้านเลยครับ ก็ตอนนี้เราใช้แบตเตอรี่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถึงบ้านสบายๆ โอ้โห เยอะมาก โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านแล้วนะครับ ก็ระยะทางหลังจากที่เรากดทริปนะครับ ก็เป็น สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ บวกกับตอนที่เรากดทริปตอนที่เรากินข้าวตอนเที่ยงที่ร้านน้องเปิ้ลก็จะประมาณอีก หกสิบ กิโลนะกลมๆ ก็วันนี้ขับไปประมาณ สามร้อย กับอีก เก้าสิบ กิโลนะครับ เราใช้ไฟจาก บ้านนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อืม ชาร์จจากบ้านไปเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บวกกับชาร์จที่สถานี พี เอ Volta ไปอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ วันนี้เป็น off peak ก็จะค่าไฟไม่แพงนะครับ ก็ ชาร์จตอนที่สถานี พี เอ ไปถึงแบตประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณแบต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หมายความว่าเราก็จะมีค่าไฟอยู่ที่ประมาณวันนี้ สองร้อย กับอีก ยี่สิบ บาทนะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ บาท กับระยะทางประมาณ สามร้อย กับอีก เก้าสิบ กิโลนะครับ ก็ตกกิโลเมตรหนึ่งก็ ประมาณ เจ็ดสิบ ตังค์นะ ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ สตางค์ประมาณนั้น ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลย นะครับ ประหยัดมากๆ วันนี้ถึงบ้านแบตเหลืออยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สบายๆนะครับ วันนี้ก็ได้ไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ ตึกลูกเต๋า นะครับ ก็แนะนำนะ ใครที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวหาความรู้นะครับ แล้วก็พาลูกๆไปดูของว้าวๆเจ๋งๆ ก็ แนะนำไปตึกลูกเต๋าได้นะครับ มีค่า มีค่าเข้าชมนะครับ ประมาณ ร้อยถึง ถึง สามร้อย บาท นะ อยู่ที่ว่าเราจะเข้ากี่อาคารนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครว่างๆพาลูกไปดูได้ เปิดทำการปกติแล้วนะครับ ถึง ห้าโมงเย็นนะครับ แนะนำว่าให้ไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมให้ทำข้างในค่อนข้างเยอะ ผมไปค่อนข้างช้านะ เพราะว่าออกถึงนู่นก็จะบ่ายสามแล้วเงี้ย ก็แนะนำว่าไปเร็วๆนะ อาจจะแบบไปเช้าๆถึงเที่ยงเงี้ย ก็จะได้มีเวลานะ มันมีหลายตึกหลายอาคารมากๆเลยนะ อันนี้วันนี้ผมก็ยังเก็บไม่หมดนะครับ ก็โอเคนะครับ ทริปนี้นะครับ ก็โอฟินดีสนุกดี One Day Trip นะครับ ไปกลับในวันเดียวนะครับ ก็ถึงบ้านดึกเลย เพราะว่าเราแวะทานข้าวที่เซ็นทรัล เอ่อ อยุธยาด้วยนะครับ ก็เลยใช้เวลาค่อนข้าง นานพอสมควรเลย แล้วก็เราก็เที่ยวแบบเต็มที่เลยจนแบบเรียกว่าตึกลูกเต๋าปิดเลยนะฮะ ใช้เวลาถึงห้าโมงเย็นกว่าๆ ตอนแรกเราจะไป รับประทานอาหารร้านหนึ่งที่ตัว เอ่อ นิคมโรจนะนะ แต่ว่าโอ้คนเยอะมากนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เป็นร้านบุฟเฟ่ทะเลเผาชื่อร้านอะไรนะจำไม่ได้ ชื่อร้านอะไรไม่รู้อะ เอออาป๋า อืม มันค่อนข้างดังแล้วก็คนกินเยอะมากนะครับ เราก็เลยแบบโหถอดใจนะ ไม่ไหว รอไม่ไหวคนยืนเยอะมาก เราก็เลยโอเค หาร้านในเซ็นทรัลกินแล้วกัน ก็เลยต้องเสียเวลาอ้อมไปทางนู้นนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีตัวเลือกอีก choice หนึ่งก็คือสถานีชาร์จฟรีที่ปตท อี วี ด้วย แต่ว่ามันค่อนข้างแน่นนะ ก็คือมีคนจองค่อนข้างเยอะนะ เพราะเนื่องจากมันฟรีนะ เราก็เลยไม่เป็นไรนะ เสียตังค์ก็ได้ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรนะ พี เอ Off Peak ดีกว่า เราจะได้ไม่เสียเวลาวนไปเผื่อไปต่อคิวอะไรเงี้ย ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ ก็ พี เอ ก็ถือว่าสบายใจครับ ตู้ชาร์จได้ดี และกระแสแรงดี แล้วก็ ไม่มีการการเข้ามาชาร์จหนาแน่นเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเค ใครเดินทางที่ซีเรียสเรื่องเวลาเงี้ย ก็แนะนำไม่ต้องไปต่อคิวปตทก็ได้ครับ ตอนนี้ปล่อยให้คนชาร์จฟรีใช้ไปก่อน <laughs> นะครับ เราไม่มีเวลาไปต่อคิวนะครับ ก็โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทริปในวันนี้นะครับ ก็ ชอบไม่ชอบยังไงนะ ก็จะพยายามเอาคลิปดีๆมาลงเรื่อยๆนะครับ ใครอยากจะได้คอนเทนต์ประมาณไหนก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบนะครับ แนวทางของช่องผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ